หน้าดูเหนื่อย หน้าดูเหนื่อย หน้าดูเพลีย ดูนอนไม่พอ ส่วนมากก็จะเป็นปัญหาที่บริเวณ midface midface คือตรงนี้ คนละส่วนกับใต้ตานะทุกคน หาอุปกรณ์ชี้ก่อน นี่ ถ้าเกิดว่าเส้นตรงนี้นะ เข้าไปด้านในอันนี้คือใต้ตา ใต้ต่อเส้นเนี้ย อังเรียกว่าหน้าแก้ม เวลาที่หน้าเราเหนื่อย หน้าดูเพลียนะ ลองส่องกระจก แล้วก็ก้มหน้าลง มองขึ้นข้างบนอย่างนี้ ถ้าเรามีความลึกตรงเนี้ย เฮ้ย แสดงว่าเรามีปัญหาเรื่อง mid face volume loss อันเนี้ยก็จะใช้การเติมฟิลเลอร์บริเวณนี้ได้ หน้าเราก็จะดูสดใสขึ้น สดชื่นมากขึ้น แล้วการเติมบริเวณ mid face อะ มันได้ประโยชน์หลายอย่างอะ หนึ่งคือหน้าเราจะยกขึ้น เพราะว่าเวลา mid face volume ตรงเนี้ยมัน loss ไป ผิวเราจะตกลงตามแรงโน้มถ่วง ดังนั้นถ้าเราเติมตรงนี้ให้มันเต็มหน้าเราก็จะยกขึ้นข้อแรก ข้อที่ 2 สามารถทำให้หน้าเราดูเล็กลง ดูพุ่งไปข้างหน้าได้ ข้อที่ 3ทำให้ใต้ตาเราดูดีขึ้นด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เติมใต้ตาก็ตาม 3 ข้อที่เป็นผลพลอยได้จากการเติมบริเวณ mid face นะ